ปล่อยวางหรือปล่อยให้คนเอาเปรียบ หลายคนอาจเคยได้ยินบ่อยๆ แต่บางครั้งก็ยังไม่แน่ใจว่า ปล่อยวางจริงๆคืออะไร บางคนอาจเข้าใจผิดว่า ปล่อยวางคือการยอมแพ้ ปล่อยให้คนอื่นทำร้ายใจเรา หรือแม้แต่การปล่อยให้คนเอาเปรียบโดยไม่ทำอะไรเลย ซึ่งนั่นไม่ใช่ความหมายที่แท้จริงครับ จริงๆแล้ว ปล่อยวางเป็นคำสอนในทางธรรมะที่มีความหมายลึกซึ้ง มันคือการปลดปล่อยใจจากความยึดมั่นถือมั่น ที่ทำให้เราทุกข์ใจ เช่นเวลาเรารู้สึกโกรธ ความโกรธนั้นทำให้เรารู้สึกหนักใจอึดอัด หรือเวลาเรายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป ความยึดติดเหล่านี้เองที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์ เมื่อเราปล่อยวาง เราไม่ได้หมายถึงปล่อยให้คนอื่นทำอะไรเราง่ายๆ แต่หมายถึงการไม่ให้ความทุกข์จากความยึดติดนั้น คอยควบคุมใจของเรา ปล่อยวางคือการให้ใจเราได้พักผ่อน ได้เป็นอิสระจากความเจ็บปวด ความโกรธและความกลัว ลองนึกภาพว่า คุณถือถุงทรายหนักๆไว้ในมือทั้งสองข้าง ถุงทรายนั้นคือตัวความโกรธ ความหงุดหงิดความทุกข์ใจ เมื่อคุณยังไม่ปล่อยวาง คุณก็จะต้องแบกถุงนั้นไว้ตลอดเวลา แต่ถ้าคุณตัดสินใจปล่อยถุงทรายนั้นลง แม้ว่าคุณจะยังอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน แต่คุณจะรู้สึกเบาและสบายใจขึ้นมากเลยนะครับ นั่นคือความหมายของการปล่อยวางอย่างแท้จริงครับ การปล่อยวางช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันได้อย่างสงบ ไม่ต้องพะวงหรือกังวลกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง และนั่นจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น การปล่อยวางกับการตั้งขอบเขตของตนเอง ในชีวิตจริง หลายครั้งที่คนพูดถึง ปล่อยวาง แล้วก็เลยใช้คำนี้เป็นข้ออ้างว่า ก็ปล่อยวางไงไม่เป็นไรหรอก แต่สุดท้ายกลับปล่อยให้คนอื่นเอาเปรียบ ทำร้ายความรู้สึก หรือเอาเปรียบในทางอื่นๆ ซึ่งแบบนี้ไม่ใช่การปล่อยวางที่ถูกต้องครับ เพราะจริงๆแล้ว การปล่อยวางต้องควบคู่ไปกับการตั้งขอบเขตของตัวเอง ขอบเขตที่ว่านี้ คือการรู้ว่าเราควรจะยอมรับอะไร หรือไม่ยอมรับอะไร ตั้งขอบเขตคือการรักและเคารพตัวเอง การตั้งขอบเขตไม่ได้หมายความว่าเราต้องแข็ง กร้าวหรือปิดกั้นคนอื่น แต่เป็นการแสดงความเมตตาต่อตัวเองในระดับหนึ่ง ลองนึกภาพว่า เรามีสวนสวยอยู่ในใจ เรายอมให้คนอื่นเข้ามาเดินชมสวน แต่ถ้าคนคนหนึ่งเข้ามาทำลายดอกไม้ในสวน เราก็ต้องบอกเขาว่า นี่คือพื้นที่ส่วนตัวของฉัน กรุณาอย่าทำลายสวนของฉันนะครับ การตั้งขอบเขตก็คือแบบนี้ เป็นการดูแลใจตัวเอง ไม่ให้ใครมาทำร้ายหรือละเมิดจิตใจเรา หลายครั้งที่คนไม่ตั้งขอบเขต ก็เพราะกลัวจะดูเป็นคนใจร้าย หรือกลัวจะเสียความสัมพันธ์ แต่ในความจริง การตั้งขอบเขตอย่างชัดเจนและมีเมตตา จะช่วยให้ความสัมพันธ์นั้นยั่งยืนและดีขึ้น เพราะคนที่เข้ามาในชีวิตเรา จะได้รู้ว่าเรารักและเคารพตัวเองอย่างไร และจะปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสม ดังนั้น การปล่อยวางจึงไม่ใช่การปล่อยให้คนอื่นเอาเปรียบ แต่เป็นการมีปัญญาเลือกที่จะไม่ยึดติดกับความโกรธและความทุกข์ พร้อมกับการตั้งขอบเขต เพื่อปกป้องใจของเราเองด้วยครับ ตัวอย่างการปล่อยวางอย่างมีปัญญา ผมจะเล่าให้ฟังว่า เมื่อเราเจอสถานการณ์ที่คนทำให้เราเจ็บใจ เราจะปล่อยวางอย่างไรได้บ้าง โดยไม่ต้องเสียใจหรือเจ็บปวดมากไปกว่าเดิม ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าเราเจอคนพูดจาไม่ดี หรือทำให้เรารู้สึกแย่ ในใจเราอาจเกิดความโกรธ ความน้อยใจหรือแม้แต่ความเจ็บปวด ถ้าเราไม่ปล่อยวาง ความรู้สึกเหล่านี้จะก่อกินใจเราไปเรื่อยๆ เหมือนเอาไฟมาติดไว้ในใจ แล้วปล่อยให้มันลุกลาม แต่ถ้าเราใช้ปัญญา เราจะเลือกทำสองสิ่งนี้พร้อมกัน อย่างแรก คือการรับรู้และยอมรับความรู้สึกของตัวเองว่า ฉันโกรธฉันเจ็บใจ อย่าพยายามปฏิเสธหรือฝืนความรู้สึก เพราะนั่นอาจทำให้ความรู้สึกแย่ๆ แอบซ่อนอยู่ในใจเรา อย่างที่สอง คือการตัดสินใจอย่างมีสติว่า เราจะไม่ปล่อยให้ความโกรธนั้นมาครอบงำเรา เราจะไม่เอาความโกรธนั้นมาเป็นเหตุผลในการทำร้ายตัวเองหรือคนอื่น ในชีวิตจริง เราอาจเลือกที่จะพูดคุยอย่างใจเย็น บอกคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ว่า สิ่งที่เขาทำทำให้เราเจ็บปวดอย่างไร หรือถ้าเป็นสถานการณ์ที่รุนแรง เราก็อาจจะเลือกที่จะถอนตัวจากความสัมพันธ์นั้นชั่วคราว เพื่อรักษาใจของเรา การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่า เราต้องอดทนกับทุกอย่าง แต่หมายความว่า เรารู้จักปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นให้ผ่านไป และเลือกเก็บสิ่งที่ดีไว้ในใจ อย่างเช่นเวลาที่เรายืนอยู่ริมแม่น้ำ เราสามารถเลือกที่จะปล่อยใบไม้ลอยไปตามน้ำ โดยที่เราไม่ต้องพยายามจับมันไว้ เราปล่อยให้มันไปตามทางของมัน แต่เรายังคงอยู่ตรงนั้นสงบและมั่นคง นี่แหละครับคือการปล่อยวางอย่างมีปัญญา การฝึกแบบนี้ต้องใช้เวลาและความตั้งใจ แต่ถ้าเราฝึกเป็นประจำ ใจเราจะค่อยๆเบาลง ความทุกข์จะลดน้อยลง และชีวิตก็จะสงบสุขมากขึ้น ฝึกปล่อยวางในชีวิตประจำวัน การปล่อยวางนั้นไม่ใช่การยอมแพ้ หรือปล่อยให้คนอื่นเอาเปรียบ แต่เป็นการมีปัญญาในการปลดปล่อยความยึดมั่นถือมั่น ความโกรธและความทุกข์ในใจเราเอง พร้อมกับการตั้งขอบเขตให้ชัดเจน รักษาความเคารพต่อตัวเองและผู้อื่น การปล่อยวางอย่างมีปัญญาคือการรู้จักรับรู้ความรู้สึกของตัวเอง ยอมรับว่ามีความโกรธมีความเจ็บใจ แต่ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นมาควบคุมชีวิต เราจะไม่เก็บความทุกข์ไว้ในใจจนกลายเป็นบาดแผล แต่เราจะเลือกที่จะปล่อยวางอย่างสงบ และรักษาความสัมพันธ์อย่างมีเมตตา ฝึกปล่อยวางในชีวิตประจำวันด้วยการสังเกตใจตัวเอง ตั้งคำถามกับความรู้สึก และใช้สมาธิช่วยให้ใจสงบ เราจะพบว่าเมื่อใจเราเบาลง ชีวิตก็จะมีความสุขและมีความสงบมากขึ้น สุดท้ายนี้ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่าการปล่อยวางเป็นกระบวนการ ไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องรีบไปถึง แต่เป็นการเดินทางที่เราค่อยๆ เรียนรู้และฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ให้ใจเราได้พักผ่อนได้สงบ และมีความสุขในทุกๆวัน ขอให้ทุกคนที่ฟัง ได้พบกับความสงบสุขที่แท้จริง และขอให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความรักความเมตตา และความเข้าใจในตัวเองและผู้อื่นครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามฟังจนจบ ขอให้วันนี้และทุกวันเป็นวันที่ดีสำหรับคุณครับ